ผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ Winner Interplus ภายใต้โรงงานพลาสติกที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์เป็นระดับท็อปๆเลยนะ กับเพื่อนรักของผมคุณพีรบูรณ์อัครวงศ์วริศและลูกชายหัวแก้วหัวแหวนคนโตคุณธิติพัทธ์อัครวงศ์วริศจะได้ไปเห็นการทำงานได้เห็นวิสัยทัศน์ในการที่สร้างแรงบันดาลใจและทำให้โรงงานพลาสติกนั้นถือเป็นหนึ่งในเอเชียอาคเนย์นั้น มีความยิ่งใหญ่ยังไงต้องไปติดตามไปพบกันเลยครับ ผู้ชมครับช่วงนี้ผมจะไปพูดคุยกับคุณพีรบูรณ์อัครวงศ์วริศประธานกรรมการบริษัทวินเนอร์อินเตอร์พลัสจำกัด ในเรื่องแวดวงพลาสติกนี่ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการนะครับในระดับประเทศก็ดีหรือแม้แต่เรื่องของปริมาณการส่งออกนั้นต้องถือว่า Winner Interplus เป็นหนึ่งที่มีความ ยิ่งใหญ่ ในแวดวงแล้วก็อยู่ในวงการนี้มายาวนาน นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบ ช่วงแรกกับประธานกรรมการ คุณพีรบูรณ์อัครวงศ์วริศนะครับหรือพี่ลิมที่เรารู้จักกันดีสวัสดีครับพี่ลิมครับ
สวัสดีครับ
พี่ลิมครับต้องขอขอบคุณครับที่มาให้ความรู้ถึงว่าวันนี้เราต้องสร้างแรงบันดาลใจ
ครับ
ในยุคธุรกิจเศรษฐกิจที่เรียกว่าถดถอย ในบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ
การที่ได้มาซึ่งโรงงานขนาดนี้ยักษ์ใหญ่เนี่ยนะ มี capacity ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาที่ผมเห็นแล้วนะ มีเครื่องจักรกำลังการผลิตถึงหกสิบตัวด้วยกันเนี่ย เอาว่าความเป็นมาตรงนี้ต้อง เจออุปสรรคมากน้อยแค่ไหนกว่าจะได้โรงงานระดับเนี่ยมาระดับเรียกว่าโอ้โหมองเข้าไปแล้วประทับใจเชิญครับ
คือจริงๆอะนะผมมีประสบการณ์เยอะ
อืม
เพราะผมเริ่มต้นตั้งแต่อายุสิบอ่าสิบสิบห้า
โอ้เออเออเออ
สิบห้าแล้วสิบแปดเรามาทำเองนะอันนี้จากนั้นมาผมก็
เออ
เอ่อทำด้านพลาสติกมาตลอด
อืม
นะแต่ว่าถามว่า เอ่อจากเราเอ่อจากมือเปล่าอ่ะพูดตรงๆอะนะจากศูนย์ทำขึ้นมาจากเงินเดือนไม่กี่ตังค์แล้วก็เก็บเงินแล้วก็ลงมาทำ
อืม อืม เออ เออ
อ่าถึงถึงปัจจุบันเนี่ยนะก็มีประสบการณ์คิดว่ามาประมาณ เอ่อถ้าลงมาทำพลาสติกประมาณห้าสิบปีได้ละ
เออ
แต่ไอ้นอกจากที่ผ่านมาก็คือหัดงานบ้างอะไรบ้างนะอันนั้นไม่ได้ไปคิด
ครับ เออ
ตอนนี้ทำมาณถึงตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเอ่อธุรกิจมันก็มาได้ ดีมาตลอดนะนะแต่เหตุการณ์ของโลกเรามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม เออ
เช่น อย่างเอ่อช่วงหนึ่งของของการทำงานมันก็มีเกี่ยวกับต้องติดต่อต่างประเทศทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องต
อืมอืม
ัวสินค้าพวก product เล็กๆพวกที่เกี่ยวกับพวกของใช้ในครัวเรือนพวก
ครับ
กล่องอาหารอะไรพวกเนี้ยนะ
ครับ
แล้วก็สิ่ง เอ่อสิ่งบางอย่างที่เขาเขาให้มาทำเช่นอย่างอีเกีย
อืม
อีเกียก็ให้ผมทำอย่างไดโซ่พวกนี้สมัยก่อนพวกของของเอ่อเมลามินที่
อืม
ที่ที่ญี่ปุ่นน่ะนะ
เรื่องเกี่ยวกับแวดวงพลาสติกอ่ะอ่ะ
อ่าพลาสติกทั้งหมดมันก็ณตอนนั้นจริงๆเราทำมาก็ถือว่ามันก็ดีแล้วล่ะ
อืม อ่า
แต่เหตุการณ์ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เออ
สุดท้ายตลาดมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
เออ
พอสุดท้ายจีนมันขึ้นมามันก็ต้องเปลี่ยนไปทางจีนบางส่วน
เออ
เพราะฉะนั้นการเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นเราตามทันเราก็ต้องเปลี่ยนแปลง
เออ
เพื่อความอยู่รอดและความ
เออ
ความความมั่นคงของเรานะ
แสดงว่าอืม
อันนั้นผมก็เลยหันกลับมา สิบหก ปีนี้ผมมาเพิ่งมาเริ่มที่นี่ใหม่นะ
อืม
เกือบปีนี้ก็เริ่ม
ก็คือ Winner Interplus ตรงนี้แหละอ่า
เออตอนนี้ใหม่
อืม
ก็มาทำแต่สินค้าพวกตัวใหญ่ๆ
อ่า
อย่างเช่นพวกพาเลทถังขยะพวกเกี่ยวขายทางแถบเอ่อกทมอะไรพวกเนี้ยนะ
เออ
แล้วก็ สินค้าทั่วไปเกี่ยวของใช้ในครัวเรือนด้วย
ครับ
ตอนนั้นก็สร้างมาก็ พอสมควรอ่ะเยอะพอสมควร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นในส่วนนี้จริงๆทำให้เรา ธุรกิจเมื่อพอเปลี่ยนแปลงแล้วเริ่มเปลี่ยนแปลงใหม่มันก็กลับกลายเป็นว่า
อืม
เราก้าวไปได้ด้วยด้วยดีนะ
ครับ
ขยายทั้งเครื่องจักรทั้งอะไรทุกอย่างมันก็
อืม
ถือว่ามาได้ไวมากนะ
เออ
ถ้าถ้าเท่าที่ไปดูอ่ะ
ครับ
จะรู้ว่ามันจริงๆมันไม่ใช่ มาได้ง่ายนะ
เออ
มันจริงถ้าบอกว่าเครื่องจักรซื้อเดียเครื่องเนี่ย ต้องนาน
เออ
กว่าจะได้ขนาดนี้แต่เครื่องจักรทั้งหมดมีรวมหกสิบกว่าเครื่องเนี่ย
เออ เออ
มันเครื่องใหญ่ๆซะ ซะซะประมาณสี่สิบกว่าตัว
เออ
ที่ใหญ่ๆเลยนะ
ฮะ
ซึ่งเรียกว่าในเมืองไทยนี่ เรียกว่าไม่มีละที่มีเครื่องเยอะเท่านี้หรือในซีกนี้ด้วย
เออ ถือว่าน่าจะใหญ่ที่สุดละอ่า
เออ อันนี้ก็ถือว่าเราพัฒนามาถึงตอนนี้ผมถือว่า ได้รับความสำเร็จพอสมควรเลยล่ะ
เออ
แล้วก็ในข้างหน้าที่จะเดินต่อไปนี่ ก็มั่นใจว่าเรานี่ อยู่ในต้นๆของเรียกว่าซีกเอเชียทั้งหมด
เรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ในเอเชียแหละอ่าอ่าในพลาสติก
เออในเอเชียทั้งหมด แล้วก็
ลูกค้าใหญ่ๆนี่ ไม่ไม่ต้องพูดถึงเลยเป็นที่รู้จักหมด
อ่าใช่ใช่
อืม
ลูกค้าถ้าในประเทศก็ใหญ่ๆซื้อเราเกือบเหมือนกันนะพวกอย่างทั่วไปเกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ๆอ่ะ
เออ
ก็ซื้อเราทั้งหมดอ่ะส่วนใหญ่จะซื้อเรา
เออแต่ก็นั่นคือเขามั่นใจในเรื่องของคุณภาพ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ว่าคุณภาพของนี้จริงๆเนี่ย ประสบการณ์ผมมันเยอะมากอ่ะ
อืม
เออมันรู้ทั้งทั้งทั้งด้านพลาสติกทั้งไอ้พวกเคมีพลาสติกที่สูตรผสมอะไรต่างๆแล้วก็เราเราใช้พวกรีไซเคิลได้เยอะ
อืม อื
เพราะจริงๆผมผมเป็นช่วยสิ่งแวดล้อมได้เยอะมากนะ
ม อ่า
ใช้เดือนหนึ่งประมาณ เอ่อสามพันกว่าสี่พันตันนะ
โอ้โห
เฉพาะเฉพาะรีไซเคิลอย่างเงี้ยนะ
อืมอืม
อันนี้จริงๆเราก็มีเน้นอยู่ว่า จะทำในสิ่งนี้เนี่ยเพื่อช่วยส่วนหนึ่งของ ของประเทศชาติในเรื่องด้านการสิ่งแวดล้อมเพราะว่า
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยอืม
เพราะจริงๆเนี่ยรีไซเคิลนี่ไม่ได้กำจัดง่ายนะ
อืม
ถ้าเป็นถุงพลาสติกบางๆอย่างเช่นพวก
อืมอืมอืม
เอ่อพวกอย่างถุงพลาสติกที่เขาใส่พวกมาม่าพวกของกรอบอ่ะ
ครับ
มันบางๆมันทำลายยากมาก
เออ
แล้วกว่าจะกว่าจะให้มันจบสิ้นของมันนะถ้าฝังไว้ในดินนะโอ้ยยังไม่รู้กี่เป็นร้อยร้อยปียังมี
เออ
ยังไม่ละลายเลย
แต่เราเอาสิ่งนั้นมาใช้ประโยชน์ได้มารีไซเคิลได้
อ่าสิ่งพวกนั้นเนี่ย สิ่งพวกนั้นจริงๆมันทำยากมาก
เออ
ในเมืองไทยก็ไม่มีกี่เจ้าทำอ่ะ
เออ
แต่ผมก็รวบรวมแล้วทำเทคนิคตรงส่วนนี้มาเพื่อมารองรับมาใช้กับ สินค้าพาเลทที่ทำส่งออกในในในที่เมืองนอก
โอ้ แล้วท้ายสุดเราก็ประสบความสำเร็จเราสามารถรีไซเคิลได้หมดเลย
สำเร็จฮะตอนนี้ ดีไซเคิลได้หมดเลยตอน
ก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้อย่างดีเลย
ได้อย่างดีตอนนี้
โอ้ยอย่างนี้กระทรวงทรัพย์ต้องให้รางวัลแล้วแบบเนี้ย <laughs> ทำได้ขนาดนี้เอ้าแทนที่จะไปรณรงค์ให้ นะ พวกเราเอาสามารถนำสิ่งที่เรามันมันกำจัดยากเรามาใช้เกิดประโยชน์ได้เนี่ยมาผลิตเป็นสินค้าใหม่ๆขึ้นได้เนี่ยถือว่า ถือว่าสุดยอดอะในแวดวงธุรกิจอะไม่พลาสติกอะ
ผมผมผมซื้อ ซื้อซื้อเศษพลาสติกพวกนี้ก็ทั่วประเทศไทยอ่ะตอนเนี้ย
อืมอืม
เราซื้อเดือนนึงก็ประมาณสี่ห้าพันตันนะจำ
อืมอืม
ทั้งเก็บไว้ด้วยอะไรด้วยเกิดการ
ครับ
การใช้งานเนี่ยเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย ถามว่าเราส่วนหนึ่งเนี่ยที่ ทำมาเนี่ยมันก็ได้หลายๆอย่างนะ
เออ
ได้ทั้ง ก็เรียกว่าตัววัตถุดิบตัววัตถุดิบที่เอามาเปลี่ยนแปลงว่าทำให้เกิดเป็น
อืม
คุณค่าใช้งานได้ส่งกลับไปเมืองนอกบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราจะปล่อยเรื่องความรู้อะไรต่างๆที่เกี่ยว
อืม
เกี่ยวเทคนิคอะไรต่างๆให้ลูกน้องได้รู้หมด
อืม
เพราะอะไรสิ่งเหล่านี้ก็เกิดเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้ ครอบครัวทุกครอบครัวดี
อืม
แล้วอันนี้เราก็ถือว่าณวันนี้ได้รับความสำเร็จ หรือว่าอยู่ในขั้นที่เรียกว่า ต้นๆเลยล่ะพูดพูดได้เลยว่าต้นๆฝากอยู่อย่างเดียวเท่านั้นเองกับกับรัฐบาลนะนะ
เออ อืม อืม
ว่าทุกอย่างก็ต้อง ต้องต้องช่วยดูแล
อืมต้องสนับสนับสนุนในในในมุมมองที่เกิดประโยชน์อืม
ทั่วๆไปนะ เออใจที่เออ ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
เพราะทุกคนต้องร่วมมือกัน
อืม
นะอันนี้ก็อยากจะขอบคุณ ทั่วๆไปทั้งหมดที่ให้ความร่วมมือกันทุกทุกฝ่ายนะ
ครับ
ครับครับ
แล้วช่วงนี้ก็พี่ลิมก็นั่งเป็นประธานกรรมการนะครับ แล้วก็ตอนนี้ให้ลูกชายมาสานต่อเป็นกรรมการผู้จัดการครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณธิติพัทธ์ อัครวงศ์วริศนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทวินเนอร์อินเตอร์พลาสซึ่งเป็นลูกชายคนโตที่ พี่ลิงฝากความหวังให้สานต่อเจตนาทั้งหมดของวินเนอร์อินเตอร์พลาสเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวครับ อย่างที่คุยคุณผู้ชมไว้ผมรับปากว่าจะเชิญคุณธิติพัทธ์อัครวงศ์วริศกรรมการผู้จัดการเป็นลูกชายคนโตหัวแก้วหัวแหวนของคุณ พีรบูลนะครับซึ่งเป็นประธานกรรมการวันนี้ มานั่งอยู่กับเราที่นี่ในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัทวินเนอร์อินเตอร์พลาสไปพบกับคุณ คุณเอกนะครับคุณธิติพัทธ์อัครวงศ์วริศกันเลยสวัสดีครับพี่เอกครับ
สวัสดีครับ
อ่ะพี่เอกลูกชายหัวแก้วหัวแหวน เห็นว่าคุณพ่อที่คุยคุณพ่อนอกรอบเนี่ยบอกโอ้โหปลื้มมาก
ครับ
เป็นกรรมการผู้จัดการและเป็นผู้จัดการทั่วไปดูแลทั้งหมดเลย
ใช่ฮะก็คือคือตอนนี้ก็คุณพ่อก็ได้มอบหมายนะฮะให้ให้ผมเนี่ย
นะครับ เออเออ
เอ่อดูแลธุรกิจของ Winner
เออเออ
นะครับขออนุญาตกล่าวอย่างนี้ก่อนนะฮะว่า Winner ตอนเนี้ยเราเรียกว่า Winner Group
เออ
นะซึ่งเรามีทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสายงานธุรกิจ
เออเออ
นะครับธุรกิจแรกก็คือว่าธุรกิจของ injection plastic
เออ
นะเช่นพวกพาเลทพลาสติกสินค้าพาเลทพลาสติกนะครับเอ่ออย่างที่เห็น background ข้างหลังนะฮะแล้วก็สินค้าในครัวเรือนต่างๆนะฮะซึ่งสินค้าพาเลทพลาสติกเนี่ยเราก็มีจำหน่ายทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วย
เออ อย่างที่เห็น background ของเราเนี่ยนะฮะเออเออ เออ ต่างประเทศอืม
นะครับส่วนสินค้าในครัวเรือนเนี่ยก็ เพิ่งทำมาระยะหลังแล้วก็มีทางการตลาดนะฮะที่จะกระจายสินค้าพวกนี้เนี่ยให้เป็นที่รู้จักได้ยังไง
อืมอืม ครับ
นะนี่คือนี่คือบริษัทแรกที่เราทำ
ครับ
นะอันที่สองก็คือเรามีบริษัทโรงหลอมเม็ดพลาสติกของเราเอง
อ่า
นะครับชื่อว่า Winner Plus Material
อ่า
นะครับนะฮะก็
อันนี้เป็นโรงหลอมเม็ดพลาสติกทั้งหมดเลย
เป็นโรงหลอมเม็ดพลาสติกนะฮะก็อย่างที่ที่บอก
ตัวตัวรีไซเคิลด้วยใช่ไหมรวมหมดอ่า
ใช่ครับโรงรีไซเคิลด้วยก็อย่างที่บอกฮะว่าก็คือว่าเราเนี่ยเป็น
ครับ
waste collector นะฮะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ย
สิ่งที่สูญเสียทั้งหมดเอามาใช้รีไซเคิลให้เกิดประโยชน์เอออย่างที่เราคุยกันไว้เรื่องผู้ชมต้องยอมรับว่า
ใช่ ใช่ใช่
Winner Plus มี มีเทคโนโลยีที่เยี่ยมยอดสามารถใช้พวกซองมาม่าต่างๆที่เป็นกำจัดยากมากเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์มารีไซเคิลและนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะเชิญต่อครับ
ก็ส่วนธุรกิจที่สามของเราก็คือบริษัทเอ่อ Winner Interlogistics
อืม
นะฮะก็เป็นเรื่องของบริษัทขนส่ง
อ่า
นะครับนะฮะเพราะงั้นถ้าเกิดเรามองตรงนี้ก่อนสามบริษัทเนี่ยเราเหมือนกับว่าครบวงจร
อ่า
มีต้นน้ำก็คือบริษัทเม็ดหลอมเม็ดพลาสติก
อ่า อืม อืม
ที่เอามารีไซเคิลใหม่
อืม
นะฮะกลางน้ำก็คือโรงผลิตของเรา
อ่า
นะครับแล้วก็ปลายน้ำก็คือการขนส่งของเรา
ปลายน้ำ อ่า
นะครับส่วนธุรกิจที่สี่นะฮะก็คือเป็นมันก็ไม่ได้เกี่ยวพลาสติกนะฮะมันเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะฮะที่ที่เรากำลังจะ
อ่า อ่า
ปลูกเรื่องของเกษตรกรรม
อืมอืม
นะฮะสวนทุเรียนต่างๆนะครับนั่นคืออีกหนึ่งสายงานธุรกิจของ
อืมอืม
Winner Group
อืม
นะครับรวมถึงเรามีร้านสะดวกซื้อของ Winner
อ่า
นะครับซึ่ง
อันนี้อันนี้น่าสนใจอืม
ใช่น่าสนใจซึ่ง เอ่อถ้าพาเลทพลาสติกเนี่ยเราก็จะขายกับกลุ่มอุตสาหกรรม
เออ
นะแต่ถ้าเกิดเป็นสินค้าทั่วๆไปสินค้าที่ใช้ในบ้าน
เออ ในครัวเรือนจับใจ
ในครัวเรือนต่างๆใช่
ให้ง่ายๆที่ไม่ต้องไปเดินเข้าห้าง
ใช่ ใช่
สามารถแวะตามปั๊มน้ำมันซื้อได้เลย
ใช่ครับก็ก็มันเป็น
แล้วราคาถูกด้วยใช่ไหม
ราคาถูกฮะเพราะว่าเพราะว่าคือต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นเรื่องของแนวทางการตลาดนะฮะที่เราเพิ่งคิดค้นขึ้นมาประมาณสักเกือบปี
เออ อืม อืม
นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราฝากเขาขาย
เออ
ฝากที่นู่นขายที่นี่ขายที่นั่นขายปรากฏว่าพอไปถึง
เออ
end user แล้วเนี่ยราคามันโดดมาก
เออ เออ
แล้วความสะดวกซื้อเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
เออ
นะกว่าจะไปจอดรถเข้าห้างต่อคิวชำระตังค์ไม่ใช่ง่าย
อืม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 
มันก็เลยมีคอนเซปต์ว่าทำยังไงให้สินค้าพวกนี้สะดวกซื้อ
เออ
นะฮะคล้ายๆ เซเว่นอีเลฟเว่น
ให้มันสมกับคำที่บอกสะดวกซื้อ
ใช่ใช่ก็คือว่าเราก็เลยมองว่าปั๊มน้ำมันเป็นจุดที่สนใจน่าสนใจ
อืม
ก็เลยไปเช่าพื้นที่ตามปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับแล้วเอาสินค้าพวกนี้ไปวางขายปรากฏลูกค้าได้ราคาที่ดี
ครับ ครับ เออ
แล้วก็ง่ายต่อการที่จะจับจ่ายใช้สอย
เออ
จอดรถปุ๊บเดินเข้าไปปั๊บ
ซื้อในสิ่งที่อยากซื้อก็นำกลับบ้านได้เลยไม่ต้องไปเสียเวลา
ซื้อขึ้นรถได้เลย ใช่ ใช่นะฮะ
หาที่จอดรถอืม
ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเปิดมาแล้ว สี่สิบ สาขาทั่วประเทศ
ครับ
โดยโดยเป้าหมายของเราก็คือว่าเราจะตั้งเอาไว้ประมาณร้อยสาขา
อืม
นะฮะภายในปีนี้ทั่วประเทศเลยตั้งแต่เหนือจรดใต้
ทั่วประเทศเลย ก็จะ เมนลี่ก็จะอยู่ตามปั๊มน้ำมันนั่นแหละ
ใช่ตามปั๊มน้ำมันนะ
ใช้ชื่ออะไรครับคุณผู้ชมฮะ
เอ่อ Winner Retail Shop
Winner Retail Shop ใน เรื่องสินค้าพลาสติกทั้งหลายนะในใช้ในครัวเรือนเนี่ย
Winner Retail Shop
สามารถเป็นร้านสะดวกซื้ออีกอันที่ตอบโจทย์คุณผู้ชมจริงในเรื่องของความสุขสบายไม่ต้องไปเสียเวลาหาที่จอดรถนะครับก็จะได้สิ่งที่ต้องการในราคาที่ถูกมากๆว่างั้นเถอะใช่ไหม
ถูกใช่ถูกมากๆนะฮะแล้วก็เราก็มี
อืม
ที่อินเดียด้วย นะครับ
อ่า
Winner Technoplus นะฮะเราเริ่มต้นเมื่อประมาณ
เออ
เจ็ดแปด ปีที่แล้ว
ทำไมถึงทำอินเดีย
คือเรามองว่าอินเดียเนี่ยอนาคตก็คือมหาอำนาจ
อืม
นะแล้วก็ตลาดเขาค่อนข้างจะใหญ่มาก
เออ
นะค่อนข้างใหญ่มากประชากรเขา
ประชากรเยอะ
หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าล้านคนนะเพราะงั้นเรามองว่า
เออเออ
opportunity ที่อินเดียเนี่ย น่าจะดี
เออ
ซึ่งจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเราศึกษาแถวอาเซียน
เออ
นะปรากฏว่ามันไม่ตอบโจทย์
เออ
นะครับไม่ตอบโจทย์เพราะว่า
ที่ไม่ตอบโจทย์เราไปลองไงเราถึงคิดว่ามันไม่ตอบโจทย์
ก็คือว่ากำลังสั่งซื้อมันน้อยนะฮะแล้วก็ประเทศในแถบอาเซียนของเราเนี่ย
มันน้อยอืม
ถ้าเกิดพัฒนาที่สุดเลยก็คือสิงคโปร์
เออ
ซึ่งเขาจะไม่มีอุตสาหกรรมเท่าไหร่
เออ
นะส่วนประเทศอื่นๆเนี่ยถึงแม้จะมีอุตสาหกรรมแต่เขายังใช้เป็นพาเลทไม้
โอ
นะฮะเขายังไม่เปลี่ยนพาเลทพลาสติกเท่าไหร่
้ ครับ
นะพอเราไปอินเดียปุ๊บ เราไปเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว
เออ
เริ่มต้นจากการที่เป็นตัวแทนจำหน่าย
ครับ
เปิดบริษัทตัวแทนจำหน่าย trading ที่อินเดีย
ครับ
นำของจากเมืองไทยที่เรานี่แหละ
เออ
แล้วไปขายที่อินเดีย
เออ
ปรากฏว่ามันตอบโจทย์ลูกค้าที่นั่นมากๆ
เออ
เพราะว่าตลาดอินเดียเขาค่อนข้างจะชื่นชมผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย
เออ
แต่ว่า บางอย่างก็สามารถรับออเดอร์ได้ บางอย่างก็ไม่ไม่สามารถรับได้
เออ
เพราะว่ามันเจอค่าชิปปิ้ง
เออ เออ
ค่า tax
อืม
ต่างๆนะฮะบางครั้ง
ค่า handling charge มันแพงอืมอืมอืม
ใช่ชาร์จมันแพงนะฮะทำให้เราเลยตัดสินใจว่าเมื่อ สอง ปีที่แล้ว
อืม
เราไปสร้างโรงงานที่อินเดียเลย
โอ
นะเพราะงั้นเรานอกจากประเทศไทยแล้วเนี่ยที่เรามีโรงฉีดพลาสติก
้สิ
ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นว่าเรามี หกสิบ เครื่องจักร
เออ
แล้วเครื่องจักรขนาดใหญ่เนี่ยมากกว่าครึ่งหนึ่ง
เออ
นะเราสามารถกล้าพูดได้ว่าบริษัท Winner Interplast เนี่ยถ้าเกิดเป็นพาเลทพลาสติกเนี่ยนะฮะกำลังการ
เราเป็น number one เลย
ผลิต เราใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ละ
อ่าอ่า อ่าใน Southeast Asia ด้วยโอ
นะฮะ ใน Southeast Asia ด้วยนะฮะแล้วเราก็เลยข้ามไปที่อินเดีย
เค อืม เออ
นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีผลิตอยู่ที่อินเดียด้วย
อืมอืม
นะครับส่วนสายงานสุดท้ายก็คือที่กัมพูชา
อืม
กัมพูชาเนี่ยจะเป็นลักษณะของ warehouse ขนาดใหญ่
อืม
นะฮะแล้วก็เป็นการขายสินค้าทั้งปลีกและส่ง
อืม
จะแตกต่างจาก Winner Retail Shop ที่เป็นร้านสะดวกซื้อ
ครับ
อันนั้นคือเป็นร้านสะดวกซื้อจริงๆแต่ที่กัมพูชาเนี่ยจะเป็น
อ่า
warehouse ใหญ่ๆเลย
เออ
นะฮะแล้วก็สามารถกระจายสินค้าไปตาม retailer ต่างๆที่กัมพูชาเราไม่ได้เป็น
อ๋อเออเออ
retailer
เออ
นะฮะแต่เราเป็น warehouse เป็น distributor
เออเราเราสต็อกสินค้าให้เป็น depot
นะฮะ ใช่ ใช่
แล้วก็ retailer ทั้งหลายก็มาซื้อจากเรา
ก็มาซื้อจากทางนี้กัมพูชาใช่ครับนี่คือเจ็ดธุรกิจของ
แล้วก็ไปกระจายสินค้า
Winner Group ของเรา
โอ้นี่ถือว่าใหญ่มากเลยนะเนี่ยเรียกว่ากำลังซื้อกำลังการผลิตนี่มัน
ครับ
เรียกว่าอาจจะตอบสนองแทบไม่ทันนะมั้งกำลังซื้อ
ใช่ใช่คือเดี๋ยวนี้กลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่เนี่ย
อืมอืม อืม
เอ่อมันจะต้องมีเรื่องของความมั่นคงและยั่งยืน
อืมอืม
นะครับเราดูแผนการตลาดของเราแล้วเนี่ย
อืม
และจากธุรกิจที่เราเติบโตเนี่ยเรามั่นใจว่าเรายังสามารถขยาย
ต่อได้อีก
เรื่องได้ต่อได้อีกเรื่องกำลังการผลิตแล้วก็ยอดขายต่างๆนะครับรวมถึงในอนาคตเนี่ยเอ่อเราจะต้องเป็นเป็นโรงงานที่เรียกว่า
อืม อืม
เอ่อได้ อี เอส จี สมบูรณ์แบบ
อืม
ตามที่บริษัทใหญ่ๆ
เกี่ยวกับ environment เหรออืมอืมอืม
ใช่ ก็คือ environment social แล้วก็
อืมอืม
governance นะฮะก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืมอืมอืม อืมอืม
ตอบแทนต่อชุมชนและสังคมแล้วก็เรื่องของธรรมาภิบาล
ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น โรงงาน Winner Interplus บริษัท Winner Interplus เนี่ยกำลังมุ่งหน้าในอนาคตในเรื่องของทั้งสายการผลิต
ครับ
กำลังการผลิต
ครับ
แล้วก็เป็นโรงงานขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของ อี เอส จี ทั้งหมด นะครับ เพราะงั้นอย่างที่บอกว่า
อืม
นโยบายของเราเนี่ยนะฮะการการทำงานเนี่ยจะต้องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม
อืม
ข้อกฎหมายต่างๆนะครับนะฮะนั่นก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของ
อืม
environment
อย่างที่เราคุยกันเนี่ยผมคิดว่า Winner Interplus เนี่ยน่าจะน่าจะได้รับความสนใจ
ครับ
อาจจะนำไปสู่รางวัลสำหรับจากกระทรวงทรัพย์ด้วยนะเพราะเราอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วเราใช้ในสิ่งที่เรา
ครับขอบคุณครับ ครับ เป็น waste collector
เป็น waste collector อันหนึ่งอ่ะพวกของเสียทั้งหลายเราเอากลับมาใช้เกิดประโยชน์และนำไปรีไซเคิล
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เออ ซึ่งอย่างที่บอกว่าแค่ซองมาม่านี่พ่อบอกว่ากำจัดยากมากแต่ก็วินเนอร์สามารถทำสิ่งนั้นได้
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับซึ่งมันต้องใช้เทคโนโลยีต้องใช้ความสามารถระดับสูงอ่ะนะ
ครับผม
แต่จากประสบการณ์คุณพ่อ ห้าสิบ กว่าปีก็ทำมาทำให้เกิดความสำเร็จได้
ครับใช่ ครับ
และนี่คือที่มาของรางวัลนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ฮะนี่คือรางวัลของ
จาก
Sustainability นะครับซึ่งเป็นกลุ่มของทางไทยเบฟ
Sustainability อ่า อ่า
นะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของเรา
อ่า
นะครับซึ่งท่านก็เขาก็มองหาว่าบริษัทไหนเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าทำธุรกิจ แค่ระยะสั้นๆนะฮะแผนธุรกิจระยะสั้นๆเขาก็มองว่าอุตสาหกรรมด้านไหนที่
เออ เออ
มีธุรกิจที่มั่นคงและยั่งยืนระยะยาว
เออ
และที่สำคัญอย่างที่บอกไปว่าถ้าพอเราเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราจะมองแค่ตัวเราเองไม่ได้แล้ว
เออ
เราต้องมองสิ่งแวดล้อมมองข้างๆนะฮะเราจะตอบแทนชุมชนยังไง
อืม เออ
นะครับเรามีความธรรมาภิบาลในการทำธุรกิจยังไง
ครับ
นะเพราะงั้นเอ่อเราก็เป็นหนึ่งในบริษัทในเรื่องของพลาสติก
อืม
นะฮะที่ทาง ทางทางกลุ่มของไทยเบฟเนี่ยเขามองแล้วว่า
มีมีความเหมาะสมอะ
sustainability ใช่นะก็เลยมอบมอบรางวัลนี้ให้เราล่าสุดนะครับซึ่งซึ่งก็เป็นความภูมิใจของของบริษัทเรานะ
ที่ควรจะได้รับรางวัล อืมอืม ครับ ก็เรียกว่าทุกอย่างเนี่ยเราทำเพื่อเราไม่คำนึงเฉพาะตัวเราเราคำนึงถึงสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยและนี่คือ
ใช่ ใช่
อี เอส จี ที่เป็น
ครับ
มอตโต้ที่เรามุ่งมั่น
ใช่ครับใช่
ที่จะต้องทำ carry on ต่อไปล่ะนะครับให้เกิดความยั่งยืน
ใช่ครับผม ครับ
ในในแวดวงพลาสติก
ถูกต้องครับ
เราถือว่าตอนนี้เนี่ย Winner Plus เป็นตัวที่เรียกว่า ระดับท็อป ของประเทศและอยู่ใน South
ใช่ ใน Southeast Asia
Southeast Asia ด้วยนะครับ นั่นคือมีความพร้อมและมีเรียกว่าทำธุรกิจแบบครบวงจรและเหนือครบวงจรอีก
ใช่ ใช่
แล้ว
คือคือการที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยดำรงไปได้อย่างยั่งยืนเนี่ย
อืม
นะตัวธุรกิจอย่างที่บอกว่าเอ่อมันก็มีในเรื่องของนะฮะต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
อืม
นะฮะและที่สำคัญก็คือว่าพอเราธุรกิจเราเราเราดีแล้วเนี่ยเราต้อง ตอบแทนนะครับนะให้กับชุมชน
อืม
นั่นคือสิ่งที่เป็นนโยบายของวินเนอร์เลย
ครับ
นะครับเราทำ ซี เอส อาร์ ค่อนข้างเยอะ
อืมอืมอืม
นะครับนะเราได้เราเป็นบริษัทที่ได้ Green Industry
อืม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 
นะครับนะฮะแล้วก็พยายามทำเป็นโรงงานที่เรียกว่าโรงงานสีเขียวให้ชุมชนให้สังคมเนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญตรงนี้นะครับนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าทุกอย่างต้องโปร่งใสธรรมาภิบาล
อืม อืม
นะครับนะ
แล้วก็เป็น บี ซี จี อันหนึ่งแหละในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่ทำอยู่
ครับผมครับผมครับ
เอ่อถ้ามองแล้วเนี่ยจากกัมพูชาเนี่ย อาจจะขยายต่อไปที่ไหนไหมในในที่เรามองจากที่พี่เอกมองไว้เนี่ย
ณตอนนี้อย่างที่บอกเรา เอ่อมุ่งไปที่สองที่ก่อนนะฮะก็คือที่กัมพูชา
เออ เออ กับอินเดีย
กับอินเดียก่อน
เออ
นะซึ่งณตอนนี้อินเดียเนี่ยมีทิศทางแนวโน้มที่ค่อนข้างดี
ผมถามตอนนี้อินเดียเนี่ยมันสามารถขยายไปเอเชียใต้ได้หมดเลย
ครับ ได้หมดเลย
เพราะเป็น base ใหญ่
ใช่ได้หมดเลยนะฮะคือคือออฟฟิศเราอยู่ที่มุมไบ
ใช่ไหมฮะ อืม เออเออ
โรงงานเราอยู่ที่กุจราต
เออเออ
นะฮะซึ่งจากที่เราไป visit อินเดียมาสิบปีเนี่ยณวันนี้เนี่ยเรามั่นใจว่าในอีก สองสาม ปีข้างหน้าก็คือจะมีการขยายมากขึ้นที่อินเดีย
เออ
นะครับ
เออเออ แล้วคิดว่าสามารถจะ distribute ไป ในในในเอเชียใต้ได้หมดเลย
ตะวันออกกลางได้
เออเออ
ได้ได้เช่นเดียวกันนะฮะเพราะเขาก็อินเดียเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในดูในแผนที่โลกเขาก็อยู่ตรงกลางๆนะตรงกลางของโลก
เออ เออเออ ก็ไปทั้งซ้ายทั้งขวามันไปได้หมด
ได้หมดได้หมดได้หมด
เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่โอกาสที่จะขยาย
ครับผม
จากเอเชียใช้ใช้อินเดียเป็นเป็น manufacturing base
ใช่
แล้วที่จะ distribute ไปประเทศต่างๆในในในภูมิภาคนั้น
ครับผม ครับผม
นะครับก็นี่ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ทางพี่เอกมองไว้
ครับ
สำหรับอนาคต
ครับ
แม้ว่าจะเป็น sustainable sustainability แล้วแต่ก็ยัง
ครับ
มองหาโอกาสอยู่สม่ำเสมอครับ
ครับ คือผมมองงี้ฮะว่าการทำธุรกิจเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
คืออันดับแรกเลยนะฮะเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อองค์กรและลูกค้า
อืม อืม
นะอันดับแรกเลยคือว่าสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะนิยมชมชอบในบริษัทเรานะฮะแล้วก็ให้การสนับสนุนบริษัทเราเนี่ยอันดับแรกเลยคือเรื่องของคุณภาพ
อืมอืม เออ
นะแล้วก็ราคาที่เป็นเหตุเป็นผล
อืม
นะครับงานบริการ ก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้าลูกค้าต้องการความร่วมมือให้เราร่วมไปแก้ไข
อืม อืม
สายการผลิตของเขาให้สอดคล้องกับพาเลทเนี่ย
ครับ
ที่จะเอาไปใช้เนี่ยเราก็ยินดีที่จะเข้าไปร่วมด้วย
อืม
นะครับนะฮะเพราะงั้นคุณภาพได้ราคาได้การบริการได้มันก็คือการทำธุรกิจแบบธรรมาภิบาล
อืม อืม
ซื่อสัตย์ต่อกันและกัน
ครับ
นะฮะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือความรวดเร็วสมัยนี้
อืม อืม
เพราะว่าโลกสมัยนี้มันรวดเร็วมากนะครับเพราะงั้นจะอะไรก็แล้วแต่เราต้องตอบโจทย์ทั้งสามข้อแล้วก็บวกความรวดเร็วเข้าไปในการ
อืม อืม อืม
ทำธุรกิจเข้าไปด้วยนะครับ
อืม เรียกว่า timing เป็นเรื่องสำคัญอืม
timing สำคัญมาก
อ่ะทีนี้พอพูดถึงแล้วจากมองแล้วเนี่ยเจ็ดธุรกิจนี่ยังมีอะไรอยู่ในใจที่อยากจะไปต่อไหม
ณตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเรากำลังโฟกัสไปที่ Winner Retail Shop
อืม
นะครับเพราะว่าจาก
เอาจากสี่สิบจะเป็นร้อยเนี่ยอืม
อ่าเป็นร้อยจาก เจ็ดแปด เดือนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของการขายและการตลาดและชื่อเสียง
อืม อืมอืมอืม
นะจริงๆเนี่ยบริษัท Winner เนี่ยมีค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆในประเภทของอุตสาหกรรม
อื
แต่เราจะไม่มีชื่อเสียงกับ ทั่วๆไป
อืม
นะเพราะเมื่อก่อนเราฝากเขาขาย
อืมอืม
ใช่ไหมฮะก็เป็นชื่อของคนอื่น
แต่นี่เราผลิตและขายเองด้วยเพราะเรามี Interlogistics อืม
ขายเองในนามของเราใช่เพราะงั้นเรากำลังมุ่งเน้นในเรื่องของของเนี่ยร้านสะดวกซื้อพลาสติก
อืม
นะฮะซึ่งตรงเนี้ยอย่างที่บอกว่าเอ่อเราเปิดมาเจ็ดเดือนเนี่ยเราได้รับการตอบรับทั้งเรื่องของยอดขายทั้งคุณภาพแล้วก็ชื่อเสียงค่อนข้างมาก
อืม ครับ
นะเพราะงั้นมันก็เป็นเรื่องจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ประชาชนทั่วๆไปเนี่ยเริ่มรู้จักวินเนอร์มากขึ้น
อืม
นะจากอดีตเนี่ยเราจะมีแค่พาเลท
อืม
และกลุ่มอุตสาหกรรมเท่านั้นที่รู้จักวินเนอร์แต่ต่อไปคนไทยทั้งประเทศก็จะรู้จักชื่อวินเนอร์มากขึ้น
อืม อืม
นะครับ
Winner Interplus ภายใต้แบรนด์นี้ป่ะไดโนเสาร์ป่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไดโนเสาร์ครับ
<laughs> แล้วทำไมถึงชื่อนี้คุณพ่อคลิกมากเลยเหรอ
เอ่อก็ ก็คือวินเนอร์เนี่ยก็คือเป็นชื่อชื่อที่มีความหมายอยู่แล้ว
เออเออผู้ชนะล่ะ
นะแต่ว่า ผู้ชนะนั่นคือชื่อบริษัทแต่เครื่องหมายการค้าเนี่ยเราชอบเราชอบไดโนเสาร์เพราะว่าเขาแข็งแรงแข็งแกร่งอะไรนะฮะ
เออเออ เออ อ๋อ อายุเป็นล้านปีโอเคโอเคนั่นคือที่มาคล้ายๆแบบ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อย่างพี่วิกรมชอบคำว่าอมตะอะไรเงี้ยเออโอเค
ใช่ใช่
อ่ะ ผมเมื่อพูดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนี่อยากเห็นอาณาจักรวินเนอร์พี่เอกต้องพาทัวร์สักนิดนะครับ
ได้ครับ
เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ย ได้รับทราบข้อมูลและก็เห็นภาพจริงด้วยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ได้ครับก็ ก็เดี๋ยวจะพาทีมงานเข้าไปเยี่ยมชม
อืม เออ
สายการผลิตโรงงานของเราซึ่งมีเนื้อที่ประมาณสี่สิบไร่
เออ
นะตอนนี้นะฮะ
เออไปกันดีไหมครับคุณผู้ชมไปกันเลยครับพี่เอกเชิญครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
ผมปลื้มมากเลยนะ
ครับ
ไปเห็นโรงงานพลาสติกมาหลายแห่ง ไม่เคยเห็นอะไรที่ ใหญ่อลังการและน่าชื่นชมอย่างนี้นี่ผมว่า สมกับคำที่บอกว่าใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ในเอเชียอาคเนย์ของเรานี่แหละนะครับ เห็นทั้งสายกำลังการผลิต เห็นทั้ง warehouse ระดับ โอ้โหไม่รู้กี่พันตารางกี่หมื่นตารางเมตรนะเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ และสินค้าตรงนี้มันส่งออกไปทั่วโลกและเป็นสินค้าที่กระจายได้ตลอดเวลาไม่ใช่สินค้าที่นอนนิ่งนะครับอันนี้คือสต็อกที่เรียกว่า พร้อมส่งออกไปทั่วโลกนะครับ ไม่ว่าจะทำด้วยตัวเองหรือว่าส่งออกไปยังตลาดเพื่อนบ้านนะ นี่ยังไม่พูดถึงโรงงานในอินเดียที่กำลังที่กุจราชที่กำลังเติบโตนะครับแล้วสามารถที่จะ distribute ไป ในเอเชียใต้อีกด้วย นี่คือความสามารถของ คุณพีรบูรณ์ และคุณธิติพัทธ์ อัครวงศ์วริศ ต้องถือว่าทั้งสองท่านเป็นบุคคลที่มีความสามารถ และผมว่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมน่าจะหันมาดูโรงงาน Winner Plus Winner Interplus นะครับ ต้องถือว่าเป็นมีส่วนร่วมอย่างมากในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ผมจะนำเรื่องนี้ไปให้คุณอลงกรณ์ พลบุตรให้เข้ามาเยี่ยมสถานที่นี้นะ เพราะเป็นมือทำงานที่ช่วยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญและทำคุณประโยชน์ได้มหาศาลกับประเทศในเรื่องของ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเป็นมีผลงานชัดเจน นะครับ พี่อลงกรณ์ต้องมาดูครับ เอาละครับวันนี้ต้องบอกว่า ได้เวลาพอสมควรแล้วได้เยี่ยมชมโรงงาน Winner Interplus แล้ว ปลื้มอย่างมาก แล้วก็เชื่อถืออย่างมาก เชื่อมั่นอย่างมากในอนาคตที่ยังไปอีกยาวไกล ถึงรุ่นถึงหลานอีกหลาย generation ต่อจากนี้ไป นี่คือฝีมือระดับพระกาฬ จากคุณธิติพัทธ์ อัครวงศ์วริศและเพื่อนๆที่ได้เห็นอันนี้ ก็ช่วยกันแชร์ต่อเป็นประโยชน์อย่างมากครับ ในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่นในการทำธุรกิจ ที่เรียกว่าโฟกัสเรื่องของ พลาสติกแล้วมาได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะครับ ขอบคุณพี่เอกครั้งครับ
ครับขอบคุณครับ
ชมครับอย่าลืมนะครับ กลับมาติดตาม CEO ซี้ปึ๊กได้ทุกเวลา รายการเรามุ่งเน้นกับบุคคลที่มีความสามารถน่าสนใจและระดับเยี่ยมยอดเท่านั้นที่เรานำเสนอ ไม่จะนอกจากแรงบันดาลใจแล้วยังได้คุณประโยชน์ที่ว่า ความมุ่งมั่นทางธุรกิจนั้นในทุกยุคทุกสมัย ต้องเป็นคนที่จริงจังและเอาจริงจัง แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อทุกสิ่งนะครับ Not to be a loser but only to be a winner ครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ
อันดับแรกเลยคือวิสัยทัศน์นะฮะที่จะมองว่าธุรกิจของเราเนี่ยไปได้หรือเปล่านะครับจุดอื่นๆมันก็มีอีกมากมายนะฮะอย่างเช่นว่าความตั้งใจนะครับในการทำงานนะครับว่าเเราจะต้องมุ่งมั่นมุ่งมานะนะครับในการทำงานนะครับ รวมถึงนะฮะเราจะต้องเอ่อดูแลรับผิดชอบนะครับในทุกๆภาคส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุมชนสังคมหรือแม้แต่พนักงานในองค์กรเองนะครับทำยังไงให้พนักงานในองค์กรเนี่ยสามารถที่จะ มีความรักต่อองค์กรพอพนักงานมีความรักต่อองค์กรแล้วเขาก็จะมีความมุ่งมั่นนะครับเสียสละให้กับองค์กรซึ่งองค์กรของเราเนี่ยมันไม่สำเร็จได้ได้ด้วยคนเดียวนะฮะมันก็สำเร็จมาจากพนักงานทุกๆคนในองค์กรเพราะงั้นนี่ก็คือหนึ่งในส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะครับที่จะทำให้ให้องค์กรประสบความสำเร็จนะครับ